สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นชื่อว่าอิหยังบ่พี่น้องยายไพอ่านชื่อเพิ่นบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้ว งวดว่างหันเพิ่นเข้า46เด้อพี่น้อง เพิ่นเด่น4กับ7เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งรูด2กับ9เม็ดเดียว92ว่าซั่นเพิ่นแนวเพิ่นมักเพิ่นก็สิ94กับ294พะนะพี่น้อง แคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นไว้เลยเนาะค่ะ อ่านบ่ออกดอกพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันใดน้อนี่ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของ SKE เนาะ SKE บอกว่าเหนือใต้งวดนี้งวดที่แล้ว3กับ2วิ่งงวดที่แล้ว3กับ2งวดนี้เพิ่นบอกว่า0กับ1มาโตสำหรับแนวทางมาได้บนล่างสำหรับแนวทางของ SKE เนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด็กตากเนาะเด็กตากมาเบิ่งแถวแรกค่ะพี่น้องค่ะแถวแรกเด็กตากอยู่ที่10 17 7 70 02 05 09 12แถวที่2อยู่ที่15 19 92 45 49 87 47และ60เนาะค่ะสำหรับแนวทางของเด็กตากพี่น้องผู้ใดมักเด็กตากแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวของอาจารย์เมธัสเนาะฟันเก่าพี่น้องจ้า90 91 92 93 94และ95 3ตัว591 592 593และ594สำหรับแนวทางอาจารย์เมธัสเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็จังแคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเนื้อเมฆนีออนเนาะเนื้อเมฆนีออนมาตำล่ามื้อนี้เด่น5กับ7พะนะ81 84 87 14 15 17เดี๋ยวเพิ่นเด่น5กับ7แต่ว่าเพิ่นมีแต่8กับ1เนาะพี่น้องเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนื้อเมฆนีออนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสอเดชาสอเดชามื้อนี้เด่น1กับ2เน้น20 24และ25เนาะค่ะพี่น้อง3โตเพิ่นแคปหน้าจอเพิ่นอาจจะเน้น20ตัวเดียวนะพี่น้องนะเพราะว่า420 520 620และ720ว่าซั่นสำหรับแนวทางของ แอดเดชาเนาะค่ะ มักก็ค่อยจวดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะมักอาจารย์ท่านใดค่อยว่าอาจารย์ท่านนั้นเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยปิง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางตำราวยายไพงวดที่แล้ว เลขเด่นยายไพ เข่าตัวร่องเนาะเข่าตัวร่องงวดนี้เด่นเด่นเด่นสองสูตรพี่น้องชนกันอยู่ที่หนึ่งเด่นแห้งค่ะพี่น้องคะหนึ่งงวดนี้เด่นหนึ่งร่องแปดเนาะจ้ะถ้าหนึ่งมาจะเป็น18 13 17ถ้าแปดมาจะเป็น81 83และ87พี่น้องลองเบิ่งค่ะพี่น้องแต่ว่าตัวเจาะยายไพบ่เป็นไหนใจ ผู้ใดมักรูดให้รูดเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมีตัวดีใส่ก็เอา1กับ8ไปจวดใส่ได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ายายไพก็บ่ทันได้เจงตัวเจาะเนาะ แต่ว่าเมื่อหันสามน้อยก็น่าจะเข้าเนาะน้อยแรกเนาะรูด3เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง อาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอเป็นแนวทาง ชุดรวยเงินแสนสำหรับแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะพี่น้องเนาะ มักก็ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนตำราพารวยเนาะค่ะตำรามื้อนี้เด่น6กับ7ฟัน7เนาะค่ะ60 70 63 73 170 263สำหรับแนวทางของ แอดทอนตำราพารวยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางลูกสายน้ำเนาะ6ธันวางวดที่แล้วเพิ่นเข่าตัวนี้ได้พี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า49 40 59และ50ตำลาวยายไพบ่เอาตัวเทียบมาเด้อพี่น้อง เพราะว่ายายไพลบถิ่มไปเลยเนาะค่ะเพราะว่าต้องใส่ตำไทยนำตำไทยตำลาวหลงเนาะค่ะพี่น้องแต่ตำไทยก็สิหาใส่ให้หาตัวเทียบให้แต่ตำลาวพี่น้องต้องแคปหน้าจอแล้วเอาตัวเทียบไว้ถ้าเบิ่งเองเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะ แอดมะยมแดงให้มามื้อนี้เด่น2 01 73 55ชอบ46กับ82 682 482มันถืกมือบ่ล่ะพี่น้องชุด4682ถืกมือเด้ล่ะพี่น้องเนาะวันที่6/12เนาะจ้ะเพราะว่า เลข82มันออกเมื่อวานนี่ยายไพก็เลยคิดว่าเอามาให้ผิดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่ามื้อนี้รูด2ว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแอดนายเพิ่นเปลี่ยนใหม่เฟซเพิ่นถูกบล็อกเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องชุดตัดและชุดเต็ม เอาชุดตัดเพิ่นเนาะจ้ะชุดตัดเพิ่นบอกว่า6 63 64 66 86เด่นที่สุดก็คือ96 696 496และ996หลุด6ยาวไปโหลดว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะต่อไปเลยจ้ามื้อนี้ยายไพบ่เห็นข้อคนสูตรเด้อพี่น้องมาตามต่ออันนี้ผู้เฒ่าเมืองอุบลว่าซั่นมื้อนี้เด่น2กับ0เนาะจ้ะเอาพิจารณาได้ชุดเต็ม ผู้เฒ่าเมืองอุบลพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอเป็นแนวทาง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยเนาะค่ะแอดสมัยมาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเขาตะเลขเด่นเนาะ46งวดนี้เด่นอยู่ที่4204อ่ะมีสิทธิ์เบิ่น44บ่พี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสายฟ้าเนาะ แอดสายฟ้าบอกว่าเด่นที่สุดอยู่ที่82 92 25และ26 528 529 682และ692อุ๊ยเขาเจ้ามัก82ตัวเก่าบ่พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่น8190เนาะค่ะ81 80 90และ91มักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้ เพิ่นบอกว่าเด่น012 05 15 25 06 16และ26อันนี้ของแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะพี่น้องแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่เมื่อวานมาเม็ดเดียวเนาะค่ะเด่น2มา82เลยเนาะจ้ะ งวดนี้เด่นชนอยู่ที่1กับ4อุ้ยชนกันเหล็กยายไพ่ยายไพ่ก็ชน1เนาะพี่น้องเนาะเด่น1เนาะจ้ะ คัดบักอย่างเน้นแล้วพี่น้องเริ่มเข้าใจแล้วเนาะค่ะเริ่มเข้าใจสูตรแล้วแน่นอนนะคะเนาะแต่ว่าสูตร ตำน้อยนี่เขาดีแฮงอีหลีเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะอาจารย์เสน่ห์ตำราวันที่6ว่าสั่นเด่นอยู่ที่3 9 8 4 3 5 2 6พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วเด้ว่าสั่นพี่น้องคะตำเรา4ตัวอยู่ที่8160เนาะจ้ะ60 81 68เน้น60แขนๆมากระจวดว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรี่แม่สุรี่มื้อนี้เด่น4เนาะค่ะ43 45 46 47 02 48ในใจแม่ก็48ถ้าเป็นเบิ้ลก็44ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะนกกระห้องเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของละออนเหนือเนาะเด่นล่าง87กับ57ชุดเต็มแคปหน้าจอข้างเทิง33 83และ93เนาะค่ะแคปหน้าจอเต็มบนล่างเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สุข อยู่ที่ใจเงื้อเบาไทยหย่อเนาะพี่น้องเอาไปตามจำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นเลข4ตัวเนาะข้างล่าง86กับ80เนาะค่ะ ข้างบน26กับ27จัดไปค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มรำชีหนุ่มรำชีเด่น2พี่น้องจ้า24 25 26 28 29 27เน้น24 8 2 4 9 2 4และ024เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแวนเนาะแอดแวนบอกว่ามื้อนี้ฟันหา58แน่นอนว่าซั่นจัดไป51 59และ50 3 5 8 3ตัวสำหรับแนวทางของแอดแวนเนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยพี่น้อง จากอาจารย์บอบ่อแก้วเพิ่นเปลี่ยนชื่อมาเป็นแอดแวนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยวสันเมื่อวานเข่าโตสลับเนาะพี่น้องเนาะแนวทางเพิ่นเนาะจ้างวดที่แล้วงวดนี้มาตามต่อเพิ่นบอกว่าเด่น98 99 31กับ32ข้างล่าง98 99ข้างบน31เน้น31ตัวเดียวแขนๆพี่น้องจ้า3ตัวบนอยู่ที่831 931ยายไพมีติด31บ่พี่น้อง บ่น่าติดเนาะ เลขตำรามื้อนี้ยายไพมี31บ่ มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเน้น13เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เมื่อวานของเพิ่นเข่าเนาะพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นเด่นตัวเดียวได้31พี่น้อง931 831เนาะจ้ะ ต่อไปเลยพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของแอดมีเนาะแอดมีบอกว่ามื้อนี้ฟัน7 76 77 79 69 9 76เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเมื่อวานเพิ่นเข่าเนาะพี่น้อง เข่า28เนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะ4ตัว5702 5703 4802ว่าสั่นสำหรับแนวทางแอดซูเปอร์แมนเนาะค่ะชุดเต็มเพิ่นแม่นนี่เลยพี่น้อง4ตัวแคปหน้าจอและ3ตัวและ2ตัวเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของละอ่อนเหนือแต่ว่าเป็นแนวทาง เทิงเพิ่นพี่น้องแนวทางเทิงเพิ่นชุดนี้แคปหน้าจอเพิ่นมี2สูตรเนาะละอ่อนเหนือเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะหนุ่มสุพรรณเด่น8กับ9ว่าสั่น81 82 91และ92ชน81ยายไพ่ได้พี่น้องเนาะ อภิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะมาก็ค่อยจวดเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเมื่อวานของอาจารย์กรกาฬสินธุ์กับเข่าพี่น้องเข่า46มื้อนี้เพิ่นฟัน4มาคือเก่ามี40 41 42 45และ46 41 40 140เนาะค่ะสำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอยากเห็นคนถือเลขเด้ว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า เด่นอยู่ที่ว่าซั่น9ก็0เนาะจ้า95 05 94 04 93และ03เน้นตรงว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะของยายไพ่บอ ของยายไพ่บออันนี้เด้อพี่น้องเนาะมาได้บนล่างเด้อตำลาวสูตรของยายไพ่มาได้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่เน้นหลักพร้อมเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าแอดน้ำเนาะเด่น2และ8ว่าซั่น428 420 408 208 2ตัวอยู่ที่28 20 08เนาะค่ะ พิจารณาได้อุ้ย8มาแห้งก็8มาแห้งก็1ผลเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินชุดเต็มเนาะลุงนินชุดเต็ม อยู่ที่ 5 กับ 7 เนาะค่ะ 650 157 805 เน้น 05 กับ 57 เพิ่นบอกว่า 61 กับ 54 ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 11 66 77 สำหรับแนวทางลุงนินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนก แอดรัชนกบอกว่ารูด 2 กับ 4 เนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่นบอกว่า 924 ข้างล่างเพิ่นน่าจะเป็น 92 กับ 90 เนาะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ ข้างเทิงเพิ่นน่าจะเป็น 24 024 204 เน้น 24 กับ 04 สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้แนวทาง อุ้ย พี่น้อง แอดบักหำน้อย แนวทางตรงกันกับเน้นรูดของยายไพเลยพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าแต่ว่าโตจับบ่เข้ากับเพิ่นเนาะ ถ้าว่าจะจับชุดวินอยู่ที่ 1 13 11 13 14 19 เนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นฟันตัวเดียวคือ 19 ผู้ใดมักแนวทางแอดบักหำน้อยก็จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรคนไทยหัวใจสิงห์เนาะ เด่น 9 และ 0 เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นให้มาบ่หลายเด้พี่น้อง เอาแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ คนไทยหัวใจสิงห์เนาะ ข้อคนสูตรยายไพบ่พ้อ บ่ว่าเพิ่นว่าบ่ทันได้ลงเนาะ เพราะว่ายายไพบ่ทันได้เห็นเพิ่นลงให้เนาะพี่น้อง งวดนี้เนาะ โอ้ย อีผู้ฮ้ายเอ้ย ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดดา แอดดางวดที่แล้วแอดดาเข้าเนาะ แอดดาว่ามื้อนี้เด่น 0 รอง 8 ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 00 88 08 088 เนาะจ้ะ 02 82 และ 33 อัด 0 ไปเน้นๆ ว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดดาสายรูดเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 82 เนาะจ้ะเนาะ มักนำเพิ่นก็จวดจาดนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายไพบ่ได้ตำลาวมาหลายอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ลุงนินเนาะ สุดอยู่ที่ลุงนินเลยค่ะพี่น้อง เอาลงให้เบิ่งแล้วเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า กะขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า